ก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่หลักสูตร OKR Objective and Key Result นะครับโดยผมดร.อำนาจ วัดจินดานะครับ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรยอดนิยมนะครับในเรื่องของการบริหารองค์กรยุคใหม่ที่ได้รับการ กล่าวถึงและสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับในหลายๆองค์กรนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเครื่องมือที่ ค่อนข้างใหม่นะครับในความเข้าใจของพวกเราพี่น้องชาวไทยหรือในชาวโลกก็ตามนะครับแต่ผมเนี่ยก็จะต้องให้ความรู้ท่านก่อนว่า OKR จริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไร นะครับ OKR ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องที่ มีมานานแล้วนะครับผมขออนุญาตแชร์เป็นไทม์ไลน์ท่านโดยสรุปง่ายๆนะครับ ประวัติที่มาของ OKR สักเล็กน้อยนะครับ OKR เนี่ยเกิดมาโดยเริ่มจริงๆแล้วจากแนวคิดเบื้องต้นของปีเตอร์ F. ดักเกอร์ท่านดูที่จอเนี่ยดูซ้ายมือด้านล่างสุดนะครับปีเตอร์ F. ดักเกอร์เนี่ยเป็นปรมาจารย์ เป็นศาสตราจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางการบริหารจัดการในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นผู้ ที่บุกเบิกในเรื่องของการบริหารจัดการยุคใหม่นะครับ ปีเตอร์ F. ดักเกอร์เนี่ยได้ คิดทฤษฎี หนึ่งนะครับที่เป็นทฤษฎีที่กระฉ่อนโลกและก็ได้รับการกล่าวขวัญและทุกวันนี้ยังเป็นรากฐานในการบริหารจัดการยุคใหม่ทฤษฎีนี้คือ MBO นะครับ ย่อมาจากคำว่า Management by Objective นะครับ MBO เนี่ยก็เป็นทฤษฎีที่ ถือว่าเป็นรากฐานในการ ขับเคลื่อนองค์กรนะครับรากฐานของ MBO มีหลักคิดง่ายๆก็คือ 1. องค์กรจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายชัดเจนนะครับองค์กรทุกองค์กรที่ทำ MBO ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนและก็จะต้องมีการถ่ายทอดเป้าหมาย ไปสู่ระดับหน่วยงานต่างๆหรือระดับผู้บริหารระดับล่างนะครับแล้วก็ถ่ายทอดไปจนถึงนะครับผู้ปฏิบัตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญพอถ่ายทอดไปแล้วก็จะต้องมีการขับเคลื่อนมีการดำเนินงาน มีการจัดการให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับแล้วก็มีการติดตามผลและประเมินผล สุดท้ายก็จะต้องมีการให้รางวัลตามผลงานที่ หน่วยงานหรือบุคลากรคนนั้นทำได้นะครับนี่คือกรอบแนวคิดเบื้องต้นที่เป็นกรอบแนวคิดที่ทุกคนในองค์กรในยุคใหม่นะครับโดยเฉพาะองค์กรไทยๆเราเนี่ยก็คงคุ้นเคยเครื่องมือที่ใช้แล้วก็เราคุ้นเคยก็คือ KPI นะครับหรือตัว Key Performance Indicator หรือตัวชี้วัดผลงานหลักนะครับซึ่งต้องบอกว่า KPI เนี่ยก็อยู่กับประเทศไทยมาก็ประมาณสัก 20-30 ปีละนะครับเราคุ้นเคยดี แต่ OKR นั้นมันเริ่มอย่างไรนะครับ OKR เนี่ยเริ่มจริงๆตั้งแต่ปี 1968 นะครับในโหนดตรงโหนดแรกเนี่ยนะครับวงกลมๆตรงนี้ ในปี 1968 หรือ 52 ปีที่แล้วนะครับ คน ข้างล่างนี้นะครับ Andy Grove เนี่ยนะครับหรือ Andrew Grove แล้วแต่นะครับเขาก็จะมีชื่อของเขานะครับเป็น CEO นะครับเป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของบริษัท Intel Corporation Intel ก็คือทำชิปในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับหน่วยเรียกว่า ไมโครโปรเซสเซอร์ในคอมพิวเตอร์ปัจจุบันก็จะมี Product คือที่เรารู้จักในคอมพิวเตอร์คือ Core i3 Core i5 Core i7 อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นเบอร์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรื่องของระบบประมวลผลชิปในคอมพิวเตอร์นะครับซึ่ง Andy Grove เนี่ยก็ได้ บริหารจัดการองค์กรโดยการเริ่มองค์กรนะฮะซึ่ง ก็เริ่มได้ไม่นานนะครับแล้วก็ได้ นำเอาแนวคิด MBO เนี่ยมาปรับใช้ในองค์กรนะครับระยะหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่สอดคล้องหรือ ตรงตามที่วัตถุประสงค์ที่เขาต้องการก็เลยมีการปรับไอเดียต่างๆนะครับแล้วก็ปรับรูปแบบการใช้ MBO ให้มันสอดคล้องกับความต้องการของเขาและความต้องการของบริษัท Intel นะครับเมื่อ 52 ปีที่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นพอใช้ระยะหนึ่งก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ กระบวนการหลักคิดต่างๆของ MBO แล้วก็กลายเป็นชื่อว่า OKR นะครับโดยเขาตั้งชื่อว่า OKR ก็คือมาจากภาษาอังกฤษสองคำก็คือ O มาจากคำว่า objective แล้วก็ KR มาจากคำว่า key result นะครับ หลังจากนั้นก็ได้ใช้ OKR บริหารจัดการบริษัท Intel มาตลอดนะครับจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกจุดหนึ่งในโหนดที่ 2 ตรงนี้ก็คือ คนที่ใส่แว่นนะฮะอยู่ข้างบนนี้ก็คือจอห์นดูเออร์นะครับเข้ามาเริ่มทำงานที่เป็น วิศวกรหนุ่มนะฮะใหม่เลยนะครับจบใหม่ๆเลยก็มาทำงานที่บริษัท Intel นะครับในปี 1974 นะครับประมาณ5 ปีนะครับหลังจากที่ OKR ได้เริ่มรันใน Intel แล้วนะครับจอห์นดูเออร์ก็เป็นคนหนุ่มที่ไฟแรงแล้วก็มีความใฝ่รู้นะครับได้เรียนรู้การใช้เครื่องมือ OKR ในองค์กรในการขับเคลื่อนในการประเมินผลนะครับจนเป็นผู้ที่มีความเข้าใจแล้วก็มีความลึกซึ้งในเรื่องของ OKR เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ได้ทำงานใน Intel ได้ซึมซับ เรื่องของ OKR ไปนะฮะได้ก็มากพอสมควรนะครับและที่สำคัญ จอห์นดูเออร์เนี่ยก็ได้ลาออกนะครับไปทำงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะครับหลายๆแห่งจนสุดท้ายในปี 1999 นะครับจุดเปลี่ยนสำคัญของ OKR อันหนึ่งก็คือว่า จอห์นดูเออร์ก็ ในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น Venture Capitalist หรือว่าเป็นผู้ที่ร่วมลงทุนนะครับเป็นผู้ลงทุนละนะครับในบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆก็ไปลงทุนกับบริษัทสตาร์ทอัพหลายๆแห่งนะครับแล้วบริษัทที่เขาไปลงทุนหรือไปให้ทุนนั้นนะส่วนใหญ่ก็จะต้องมีการแนะนำเครื่องมือ OKR ให้บริษัทเหล่านั้นใช้นะครับแล้วก็จะเป็นโค้ชสอนให้แต่บริษัทที่เป็นจุดเปลี่ยนคือบริษัท Google ในปี 1999 นะครับจอห์นดูเออร์ก็เข้าไปร่วมกับ นะครับ สองบุรุษหนุ่มนะครับที่ก่อตั้ง Google คือ Larry Page และก็ Sergey Brin นะครับ Larry Page Sergey Brin ก็เป็นคู่หูที่เรียนมหาวิทยาลัยมาด้วยกัน แล้วก็มาตั้งบริษัท Google ซึ่งเป็นบริษัทเล็กๆนะครับทำด้านเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ต้องการทุนจอห์นดูเออร์ก็มาร่วมทุน แล้วก็หลังจากนั้นก็มาสอนแนะนำว่าถ้าคุณจะขับเคลื่อนองค์กรให้ดี แล้วก็เติบโตนะครับ เหมือนผมที่เคยอยู่ที่ Intel มาก่อนนะครับ ก็น่าจะใช้ OKR แล้วก็สอนนะครับ แล้วก็แนะนำเป็นพี่เลี้ยงให้ หลังจากนั้นบริษัท Google ก็โด่งดังนะประสบความสำเร็จและเติบโตจนถึงทุกวันนี้นะครับ ประมาณ 20 ปีนะครับจนถึงทุกวันนี้ถามว่า Google เนี่ยมีคนไปถามว่าทำไม Google ถึงประสบความสำเร็จทำไม Google ถึงมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นบริษัทที่ทุกคนรู้จัก แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยทุกคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ใช้อินเทอร์เน็ต ก็คงต้องรู้จัก Google แน่นอนนะครับ Larry Page CEO คนหนึ่งของ Intel ของ Google เนี่ยก็ได้ตอบว่าเพราะว่าเราใช้ OKR นะครับ OKR นั้นเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จนะครับ เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนองค์กร นะครับวาทะนี้ได้ เผยแพร่ออกไปทำให้คนเนี่ยสนใจมากนะครับว่า OKR มันเป็นอย่างไรทำไม ถึงทำให้ Google ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ เริ่มมีกระแสของความสนใจเครื่องมือที่ OKR ในตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ก็แปลว่าความสำเร็จของ OKR ที่ใน Google ก็ดังขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้คนสนใจมากขึ้น จนในปี 2017 นะครับ จอห์นดูเออร์คนนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ ที่สำคัญมากคนหนึ่งนะครับ ที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะว่าแอนดี้โกรฟที่เป็นคนคิดทฤษฎี OKR นะครับได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับในปี 2016 ในปี 2017 นะครับจอห์นดูเออร์ก็แต่งหนังสือชื่อว่า Measure What Matter นะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดีมาก แล้วเป็นหนังสือต้นฉบับและเป็นหนังสือสำคัญมาก ที่เป็นการเล่าเรื่องราวความสำเร็จและแนวคิดและประสบการณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับ OKR ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ประเทศไทยก็มีการแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ขายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ OKR ก็ขยายมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับในประเทศไทยก็น่าจะประมาณ หลังจากหนังสือว่า Measure What Matter ออกมานะครับ ก็จะมีคนสนใจแล้วก็ OKR ก็อาจจะมาเริ่มในประเทศไทยก็โดยบริษัท Google Thailand นะครับ แล้วก็มีคนที่ติดตามนะครับสนใจ น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก2-3 ปีนะครับนะฮะแต่ว่าคนหลายคนยังเข้าใจผิดว่า OKR นั้นมาจากบริษัท Google จริงๆแล้วบริษัทที่คิด OKR และใช้ใน OKR ในองค์กร เป็นเจ้าของ OKR จริงๆก็คือ Intel นะครับบริษัท Intel Corporation และที่สำคัญ OKR ก็โด่งดังนะครับ มาในองค์กรมากมายนะครับ บริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่ใช้ OKR ทั้งสิ้นนะครับ เป็นบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีบริษัทสมัยใหม่นะครับ แล้วก็ทำให้ OKR เป็นที่สนใจนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ในประเทศไทยก็มีกระแส แล้วก็ที่สำคัญหลายองค์กรชั้นนำก็ได้เอา OKR ไปใช้นะครับ คนที่ เกี่ยวข้องโดยตรงกับ OKR 2 คนนะครับที่เป็นถือว่าเป็นกูรูระดับโลกนะครับ คนแรกคือ ซ้ายมือนะครับคือเจ้าของแล้วก็ CEO ของ Intel ก็คือ Andrew Grove ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เหลือคนที่ใส่แว่นคนนี้คนเดียวคือ อัน จอห์นดูเออร์นะครับจอห์นดูเออร์ก็ได้ตระเวนนะครับ แล้วก็ให้ความรู้นะครับกับ องค์กรต่างๆ แล้วก็ในเวทีสาธารณะใน TED Talk บ้างอะไรบ้างในเรื่อง OKR นะครับ แล้วก็ถ้าท่านติดตามใน YouTube ต่างๆ ค่อนข้างจะมีเยอะแยะเลยนะครับ ความหมายของ OKR คืออะไรนะครับ จอห์นดูเออร์นะครับได้ให้ความหมายของ OKR ไว้ง่ายๆ ก็คือ OKR คือ Simple Goal Setting System แปลว่าอะไรครับ แปลว่าระบบของการตั้งเป้าหมายที่ง่ายๆ หรือเรียบง่ายนะครับ ก็คือเป็นการตั้งเป้าหมายนั่นเอง ต้องมีเป้าหมาย แล้วก็ไม่ใช่แค่ตั้งเป้าหมายนะ จริงๆ OKR คือตั้งแล้วก็ต้องขับเคลื่อนเป้าหมายให้สำเร็จนะครับ เป้าหมายคือเป็นเป้าหมายองค์กรนะครับ เป้าหมายหน่วยงาน เป้าหมายบุคคลก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าองค์กรหรือหน่วยงานหรือบุคคลก็ตามทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย ก็เชื่อว่าองค์กรจะประสบความสำเร็จนะครับ แหล่งความรู้นะครับของ OKR ที่เป็นแหล่งที่ท่านอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่ม หรืออาจจะ ไป หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะมีหนังสือที่ผมส่วนใหญ่ก็อ่านทั้งหมดแล้วนะครับ อาจจะมีจริงๆอ่านทั้งหมด 10 กว่าเล่มละนะครับ ก็คือ Measure What Matter อันนี้น่าจะเป็นหนังสือหลักเลยนะครับ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากคนที่เป็นกูรูจริงๆ เบอร์ 2 แล้วกันนะครับว่าเบอร์แรกท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ คือ Andrew Grove ที่เป็นคนคิด OKR นะครับ แล้วก็หนังสือแนะนำอีกเล่มหนึ่งขวามือบนนะครับ Objective and Key Result Paul R. Niven เป็นคนเขียน Paul R. Niven เนี่ยเป็นคนเขียนหนังสือเล่มเดียวกับ Balance Scorecard นะครับที่เป็นเครื่องมือที่หลายคนยังคลั่งไคล้และหลายองค์กรยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็มีท่านอื่นๆนะครับที่น่าสนใจ แล้วก็ที่สำคัญในการนำเสนอของผมเนี่ยผมจะนำเสนอแนวคิดแล้วก็วิธีการของ OKR ซึ่งไม่ได้มาจากหนังสือเล่มเดียว และไม่ใช่มาจาก แค่อ่านหนังสือแต่มาจากประสบการณ์ตรงนะครับ ผมเป็นที่ปรึกษา และบรรยายให้ OKR มาแล้วไม่น้อยกว่า 30 องค์กรนะฮะตลอด 3 ปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ทั้งบรรยายและที่ปรึกษาแล้วก็โค้ชให้องค์กรหลายๆแห่งนะครับ ก็ จะได้นำเอาความรู้ประสบการณ์นะครับ มาถ่ายทอดแลกเปลี่ยนกับท่านนะครับ เรามาพูดถึง
เมื่อพูดถึงความหมายของคำว่า OKR ซึ่งเป็นความหมายที่ประกอบด้วยศัพท์สองคำด้วยกันนะครับ คำที่หนึ่ง objective objective เนี่ยเป็น สิ่งที่เกี่ยวกับคำตอบของคำว่า what นะครับ ก็คืออะไรคือสิ่งที่องค์กรต้องการสำเร็จ นะครับ แล้วก็ มันถือว่าเป็น direction หรือทิศทางขององค์กร นะครับที่ต้องการดำเนินไปนะครับในแต่ละไตรมาสในแต่ละปี แล้วก็อาจจะเป็น goal เป็นเป้าหมายที่องค์กรต้องการนะครับหรือต้องการบรรลุนะครับในแต่ละไตรมาสหรือแต่ละปีนะครับ ส่วนคำว่า KR หรือ Key Result นะครับ มันก็เป็นการตอบคำถาม how คือองค์กรต้องทำอย่างไร นะครับต้องทำอย่างไรถึงจะบรรลุ objective นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันการเป็น execution ก็คือเป็น สิ่งที่เกี่ยวกับการดำเนินงานขององค์กร หรืออาจจะเป็น สิ่งที่เรียกว่า milestone metric นะครับ milestone metric นี่เป็นคำที่อาจจะต้องความเข้าใจให้กระจ่างสักนิดหนึ่ง คำแรกคือ milestone เนี่ยมันก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่แสดงความคืบหน้าหรือความสำเร็จ ของ objective นะครับอาจจะมี2มิตินะครับสิ่งที่แสดงความคืบหน้าหรือแสดงการ progress หรือครับความคืบหน้าสิ่งที่เป็นขั้นที่เราดำเนินการในขั้นต่างๆเพื่อที่ทำให้ objective สำเร็จหรืออาจจะเป็นตัววัด นะครับหรือแสดงถึงความสำเร็จนะครับของ objective ส่วน ด้านอีกคำหนึ่งก็คือ metric metric เนี่ยมันแปลว่าตัวชี้วัด เพราะฉะนั้นเนี่ย milestone metric ก็คือว่ามันมีการแสดงที่สำคัญ ที่ต้องเป็นการวัดผล นะครับหรือว่าวัดความก้าวหน้า ของการดำเนินงานซึ่งส่งผลต่อความสำเร็จของ objective ครับ ส่วน objective ถ้าเรายกตัวอย่างนะครับสักหนึ่งเรื่อง เช่นองค์กรต้องการยกระดับการบริการสู่ความเป็นเลิศนะครับ ตัว KR ก็อาจจะมีสัก3ข้อนะครับจริงๆตามหลักของ OKR แล้วเนี่ย1 objective เนี่ยควรจะมี KR อยู่ระหว่าง 3-5 ข้อ นะครับผมก็ยกตัวอย่างสัก3ข้อก่อนนะครับ ข้อที่1เนี่ย เพื่อให้การยกระดับการบริการสู่ความเป็นเลิศเนี่ยองค์กรอาจจะต้องมี1สร้างมาตรฐานการบริการให้ครบทุกงาน 2พัฒนาทักษะการบริการให้พนักงานทุกคน 3สร้างนวัตกรรมใหม่3เรื่องนะครับเดี๋ยวเรามาแยกแยะดูว่าไอ้ตรง Key Result เนี่ยนะครับ ส่วนไหนเป็น milestone และส่วนไหนเป็น metric นะครับส่วนที่เป็น milestone ก็คือข้อ1เนี่ยคือสร้างมาตรฐานการบริการนะครับจะเห็นได้ว่าการสร้างมาตรฐานการบริการนี้เป็นสิ่งที่แสดงว่าการยกระดับการบริการจะ มีโอกาสสู่ความเป็นเลิศนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวชี้วัดคือให้พนักงาน ให้ครบทุกงานนะครับครบทุกงานนะว่า มีงานบริการ4งาน5งาน6งานก็ทุกงานเลย ถ้านึกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะ 100% นะครับ ส่วนข้อ2นะครับเรื่องของ milestone ก็คือพัฒนาทักษะการบริการนะครับถ้าเราจะบอกว่าถ้าเราจะยกระดับการบริการสู่ความเป็นเลิศเนี่ยต้องมีการพัฒนาทักษะการบริการมันจะเป็นตัวชี้วัดว่าการยกระดับสู่ความเป็นเลิศในการบริการจะประสบความสำเร็จแต่ต้องวัดได้นะครับต้องมีตัวชี้วัดหรือ metric ก็คือให้พนักงานทุกคนหมายความว่าพนักงานในองค์กรนี้อาจจะมีสัก200 คนใน ทำงานบริการก็อาจจะต้องพัฒนาทุกๆคนเลยให้มีทักษะทางด้านการบริการ ส่วนข้อ3คือสร้างนวัตกรรมใหม่ นะครับนี้อาจจะเป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการบริการซึ่งก็ถือว่าเป็น milestone ก็คือเป็นสิ่งที่แสดงว่า เรา กำลังก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จนะครับหรือว่ามันเป็นตัวชี้วัดว่าถ้าเราพัฒนานวัตกรรมใหม่ในการบริการแล้วเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกว่า นะครับการบริการเราจะมีความเป็นเลิศนะครับแต่ต้องมีตัวชี้วัดนะครับ ตัว KR หรือ Key Result เนี่ยต้องมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนก็คือ Metric ก็คืออาจจะมี3เรื่องนะครับซึ่ง นี่คือ รูปแบบของการกำหนด KR ซึ่ง ในการกำหนด OKR นะครับ Objective เนี่ยจะเป็นตัว ที่เรากำหนดขึ้นมาก่อนนะครับเป็น direction เป็นทิศทางเป็น goal ขององค์กรแล้วก็ มากำหนด Key Result ตามนะครับให้สอดคล้องและจะเป็น milestone แล้วก็มี metric และผลของการดำเนินงานนะครับ ของ Key Result ก็จะส่งผลไปที่ความสำเร็จตามทิศทางที่เรากำหนดขององค์กร